สวัสดีครับ กลับมาพบกับการรีวิวเคสสวยๆของทาง Bangna Shop อีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเคส S View ของ Samsung Note 3 นะครับ เรามาเริ่มกันเลย นี่เป็น Note 3 นะครับผม Galaxy Note 3 เคสตัวนี้เป็นเคส S View ของแท้นะครับ นี่เป็นด้านในนะครับ ฝาหลังใส่แทนฝาเดิมได้เลยนะครับผม สีขาวค่อนข้างสวยนะครับ เนียน เป็นหนังทั้งด้านหน้าและหลังนะครับ ส่วนตัวเครื่องเนี่ย ด้านหลังจะเป็นพลาสติก แต่ดูลายเนี่ย มันเหมือนหนังนะครับ ลองมาเริ่มใส่กันเลยดีกว่าครับผม ครับก็วางไปเบาๆนะครับ แล้วก็ กด ให้ดังแกร็บนะครับ รอบตัวเครื่องเลย สนิทแล้วนะครับผม เวลาเราปิด เดี๋ยวขออนุญาตลอก หน้าจอออกก่อน นี่นะครับ มองเห็นไหมครับ ก็เวลาเราปิดหน้าจอมันจะ capture ลงมาเหลือที่ S View ตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันกล้อง Action Memo นะครับ ก็คือ Note นั่นเอง ครับ เดี๋ยวเราลองมาสไลด์ สามารถเอานิ้วแตะผ่านกระจกตัวนี้ได้เลยนะครับ ลองมากดฟังเพลงครับ ใช้งานได้ ถ่ายภาพ ก็ใช้งานได้นะครับ โน้ตใช้ปากกา โน้ตตัวอักษรนะครับ อันนี้น่าจะตั้งเวลาได้นะครับ มันหมดเวลาค่อนข้างเร็วไป นี่นะครับ ครับ ก็โน้ตได้เลยครับ ตาม หน้าจออันเล็กๆนี้ผ่านกระจกตัวนี้ได้นะครับ ใช้ปากกาแล้วก็นิ้วผ่านได้เลย นะครับ ก็เคสมีรูปร่างค่อนข้างโอเคเลยครับ สวยงาม น่าจะเป็นที่ต้องการของหลายๆคนนะครับผมตอนนี้ ครับก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเคส S View เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็สามารถติดตามชม เคสสวยๆที่เว็บไซต์ของเราได้นะครับ www.bangnashop.com วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ